สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาตะลอนกันมาที่จังหวัดอ่างทอง อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำเป็นวัดเก่าและเป็นโบราณสถานที่ถูกลืมเลือน นั่นก็คือวัดป่าโมกวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สมัยสุโขทัย เดิมเรียกว่าวัดใต้ท้ายตลาด จุดไฮไลท์ของที่นี่คือพระวิหารพระพุทธไสยาสน์เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมอยุธยาตอนปลาย พระพุทธรูปไสยาสน์ที่นี่งดงามมากองค์หนึ่งของประเทศไทย ก่อด้วยอิฐปูนปั้นลงรักปิดทองทั้งองค์ นอนตะแคงขวาแบบสีหไสยา องค์พระนี้สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัย มีประวัติความเป็นมาน่าอัศจรรย์ เล่าขานมาว่าได้ลอยน้ำมาจมอยู่หน้าวัดราษฎร แล้วชักลากขึ้นมาไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำ นอกจากนี้ยังมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับพระนอนองค์นี้ว่า เป็นพระพุทธรูปพูดได้ โดยมีการจารึกโดยผู้บันทึกคือพระครูป่าโมกมุนีเจ้าวาดวัดป่าโมกในอดีต สิ่งที่น่าสนใจ นอกจากนี้ยังมีพระอุโบสถใบเสมาเก่า วิหารเขียน ศาลแม่มะขามนายขนมต้ม วิหารพระพุทธบาทสี่รอย ครั้งหน้าจะพาตะลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีก ติดตามชมกันนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ